คุณหามุมสวยยากคุณใส่ไม่ต้อง
ไม่ไม่นั่นเขาวิดีโอ
อันนี้วิดีโอนะเนี่ย
ภาพเคลื่อนไหวเลย
ต้องให้มันมีเคลื่อนไหวด้วย
เพราะนั้นอย่าอยู่นิ่งนะ
ต้องมีเสียงเข้าไปด้วยก็ดี
เอาเลยนะครับ
นึกว่าถ่ายรูป
คุยอะไรกัน
เป็นวิดีโอนะไม่ใช่รูป
ใช่
มันคุ้นเคยกับถ่ายรูป
พี่ประมวลคุยหน่อย
คุยไว้เรื่อยๆหรือไงฮะ
โปรเจกต์
มีไอ้นั่น
โปรเจกต์โอโซน
โอโซน
สำเร็จไปแล้วหนึ่งโปรเจกต์
หนึ่งโปรเจกต์
ใช่ป่ะ
โอโซน
โซน
โปรเจกต์ต่อไปอะไร
อะไร
ขโมยขโมยกันขโมย
การขโมยมีให้ลองใช้ไหมฮะจะได้ไปติดตั้งที่บ้าน
คนที่หาขโมยไม่ได้
บ้านใครเคย
จะต้องส่งคนมาขโมยด้วย
โดนไปหนนึง
โดนคนบ้านเราก็โดนตอนนั้นไปเชียงใหม่แล้วปิดบ้านไว้
อ้าวงั้นเดี๋ยวต้องแนะนำเครื่องกันขโมย เน้นที่เครื่องกันขโมย
ใช่ใช่
เราออกไปแค่ไม่ถึง3 ชั่วโมง
แล้วได้ไปกี่วันที่ไปเชียงใหม่
เรา
ไปเชียงใหม่
สาย
ก็ไป
สายเดานะ
5-6 วัน
แล้วผมว่า
ไปรถไฟตอนนั้นยัง
มันคงมาเป็นทีมอย่างน้อย2 คน ตามเราไปคน แล้วก็เข้าไปในบ้านคน
คนเฝ้าบ้านมีคนเฝ้าบ้าน
เราคอยบอกใช่ไหม ว่าไปไหนไปไหน
ใช่โทรหากันได้
โดยมากมันจะสองคนนะ
ตอน
ที่
ต้นทางคนหนึ่ง
ทีนี้ผมว่ามันทำงานเป็นทีม
คือมันจะประกบไปกับไอ้เจ้าของ
ยก
ขโมยรถมันจะประกบกับเจ้าของ
แล้วมันก็ปีนลงมา
คนอีกคนนึงก็รออยู่ที่รถ แล้วก็
หลังคาเลย
เปิดหลังคา
ลงมาแล้วก็
ลงมาตอนนี้บ้านชั้นเดียวนะเปิดฝ้าแล้วก็ปีนลงมาเลย
อ๋อที่ ทำเหล็กดักฟ้าใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
แล้วออกเองเลยป่ะ
ไม่ให้เขาออกมาให้เรียบร้อย
โชคดีมากที่มันยังไม่ได้ของข้างล่างไป คือมันไปหยิบเครื่องลาดเนี่ยเข้ามากองไว้ที่เตียงนะเหมือนกับกำลังจะรื้อต่อไปปรากฏว่าเด็กข้างบ้านเขาเห็นตะคุ่มบนหลังคาก็เลยไปยืนหน้าบ้านแล้วหมามันก็เลยเห่า ไอ้ขโมยมันก็เลยกลัวมันก็ขึ้นไปเพราะว่าข้างล่างเนี่ยคือเราเอาประเภททองแหวนอะไรเต็มเลยอยู่ข้างล่างมันก็เลยยังรื้อไม่ถึงเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
มันก็เลยเอาแค่ดีวีดีไปเครื่องเล่นดีวีดีกับไอ้กระปุกเงินของเจ้าแป้ง ก็ได้เป็นนิดหน่อย
อยู่ดีนะ
ทีนี้ขโมยมันเข้ามาทีก็คอมหลังบ้านเนี่ยโดนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็มือถืออะไร
ยกไปเลย
คือมันเข้ากลางวันด้วยนะ
รถ
เราได้ยินเสียง เราได้ยินเสียงดังเราก็นึกว่าเด็กเขาทำอะไรของเขาเพราะเขาทำปึ้งปั้งอะไรของเขาบ่อยอะค่ะหลังบ้านนะมันเลื่อยเหล็กดัดเนี่ยเลื่อยเหล็กดัดมันต้องมีเหล็กดัดนะ
นี่เหล็กดัดอย่างนี้ไม่ต้องเลื่อยนะ
ไม่รู้ไม่รู้
มีกุญแจ
งัดสบายมากเลย
ไม่รู้
ที่ใช้ไขควงตัวใหญ่หน่อยนะ
คือเราไม่
สอดเข้าไป
แล้วมันงัดออก
เนี่ยมันงัดผมก็จุยเลยตรงเนี้ยมันงัด
อ๋อ
ตรง
บ้านคุณก็คืองัดเหล็กดัดเข้ามาเหมือนกัน
นี้ เอองัดเหล็กดัดเข้าเนี้ยตามผมเลยเปลี่ยนหมดเลยเหล็กดัดแบบเนี้ยไอ้แบนๆเนี้ยไปใช้สี่เหลี่ยม
ดัดกลม
สี่เหลี่ยม
อ๋อสี่เหลี่ยม
ๆสี่เหลี่ยม
เออ
สี่เหลี่ยมตัน
สี่เหลี่ยม
1 เซนคูณ1 เซน
ซึ่งงัดไม่ได้
ไม่มันยากขึ้นไอ้นี่หมูมากไอ้เหล็กดัดแบนๆเนี่ยสอดเข้ามา
งัดมันก็โค้งแล้วนะ
เดี๋ยวงอแล้ว
ว่ามันทำยังไงแต่เขาบอกว่ามันเข้ามันทำให้เหล็กดัดเนี่ยบิดขึ้นแล้วก็มันก็เข้ามาเปิดประตูแล้วก็เข้าไป
แล้วผมเห็นช่างตอนที่มันรื้อผมทิ้งกันนะมันใช้เหล็กที่งัดล้อรถอะนะแล้วมันก็บากไอ้ด้านหัวเป็นร่องสี่เหลี่ยม แล้วสอดเข้าไปกึ๊บกึ๊บกึ๊บ
ง่ายมากเลย
ง่ายมากเลย เพราะฉะนั้นผมว่า
ขโมยมันก็
มันใช้ครีมกึ๊บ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 หักหมดไอ้ตามรอยต่อทั้งหลายนะ
ครีมแป๊กนะใช่ไหมใช้ครีมแป๊กจับป๊อก
ป๊อก
งัด
เออ
งัดหลุดที่รอยต่อหลุดหลุด
ง่ายมาก
เพราะฉะนั้นเด็กดัดนี่ไม่
ผมเปลี่ยนเหล็กดัดหมดบ้านเลย
ไม่ช่วยอะไรเลยใช่ไหมต้องมีคนเฝ้าบ้านใช่ไหม
คือช่วยได้แต่ว่าง่ายเกินไปเหล็กแบนเนี่ย
ต้องใช้ชนิด
ที่ใช้เป็นแบนหรือเป็น
ตัน
เป็นเหลี่ยม
เป็นเหลี่ยมมีประสบการณ์แล้ว
งั้นไปเดี๋ยวผมจะสาธิตเครื่องกันขโมยให้ดู
เออ
เอาเลยเอาเลย
ดีดี
ไม่ใช่วิดีโอชุดนี้จะไปตกถึงมือตัวผมก็เลยคนนั้นรักขโมยนั่นเนี่ย
เดี๋ยวคุณรู้รู้วิธีการขโมย
แค่นี้นะแค่นี้นะ
แค่นี้
เฮ้ยให้ดังค้างไม่ได้อะอ๋ออย่างนี้ขโมยมันก็รู้มันก็ปิด
ตอนนี้
เปิดเข้ามา
อย่างเช่นว่าจะให้มันเปิดไฟ หรือให้ถ่ายรูป หรือให้หมุนโทรศัพท์ มันก็ไปส่งที่อันนู้นหรือให้ส่งกล้องวิดีโอ
หลายอย่าง
หลายอย่างก็ได้
หลายอย่างก็ได้
เพราะทุกอย่างนี่มันก็ต้องผ่านไอ้วงจร ให้มันขยาย เนี่ยมีทั้งไฟแรงสูงและขณะเดียวกันถ้าเบอร์ท่านไม่เอา เดี๋ยวก็อาจจะไฟไหม้ แล้วเราก็อาจจะ ส่งไอ้เนี่ยซิกแมนเข้ามาเข้าประตูฝั่งเนี้ย จุดไอ้ระเบิดควัน จุดระเบิดควันมันก็จะหนี เพราะมันไม่หนีนี่ชาวบ้านก็ต้องมาดูแล้วเขากลัวบ้านเขาไหม้
อืม
ก็เหมือนอย่างที่เขาพูดไง ไอ้เนี่ย ฝึกงานของผมเนี่ยเขาก็มาเขาบอกเนี่ย ขโมยเข้าบ้านเนี่ยนะคุณไปต้องตะโกนเรียกนะขโมยเข้าขโมยเข้า ให้มา มหาวิทยาลัยสยาม
คุณมาตั้งคิดนะ
เนี่ย
ถ้าฉันตายเนี่ย
เขาไป ลงข่าวให้
เสียงอยู่วิ่งวิ่งนะ
เขาไม่มีก็เลยไม่ต้องทำ
เนี่ย
แต่ก็ทำไปแล้วตอนนี้
แล้วก็ไอ้
ก็ได้คืนแล้วสิ
ไอ้ข้อมูลอย่างเนี่ย ไอ้ท่อที่หนึ่งทำอะไรท่อที่สองทำอะไร มันก็อยู่ กองอะไรกองอะไรกองอะไร เพราะฉะนั้นเราก็ทำทั้งชุดนี่แหละ แล้วที่บ้านใครที่กลัวนะ เราก็ใช้ไอ้เนี่ย ไอ้น้ำที่เราผลิตด้วยเครื่องของเรา
จะถามที่บำรุงหน่อยไอ้ประเภท กระมังอลูมิเนียมอะไรเนี่ยเวลาเรามาใช้เนี่ยมันจะมีแสงที่ของอลูมิเนียม